สวัสดีครับมาพบกับผม Leo Cash Gaming ในเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมารีวิวเซิร์ฟ Lifeboat นะฮะ อ่าเขาก็ได้อัปเดตใหม่แล้วนะฮะ จาก Lifeboat นะฮะ เพราะว่า Minecraft มีอัปเดตใหม่นะฮะ อืม เหมือนว่าจะเปลี่ยน skin ได้นะ การเปลี่ยน skin ครับ ให้แต่ถ้าอยู่ในถ้าเราเล่นอยู่ไม่ได้นะครับ ให้เปิดที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงสองครับ อ่าเลือก skin นะฮะ คุณจะเอาอเล็กหรือสตีฟก็ได้นะฮะ แต่ถ้าคุณโหลดมาก็ให้เข้าไปที่ custom นะครับ อ่า มันจะมี skin มาให้นะฮะ แต่เราต้องเสียตังค์ซื้อครับ ก็แต่ว่าจะมีให้นิดหน่อยนะฮะ มันจะจะสอนเข้าเซิร์ฟ พี วี พี นะฮะ เป็นเซิร์ฟไทยนะฮะ อ่า เอส จี แปดหก ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปครับ จะมีด่านหลายด่านเลยนะฮะ ก็จะมีบล็อกเร็วๆนิดหน่อยอ่า จะแหลกๆหน่อยนะเซิร์ฟนี้ ก็ดูครับ มาเล่นกันเลย อืม ยังไม่มีอะไรให้เล่นได้นะครับ ยังเล่นอะไรไม่ได้ ก็จะมีแต่คนเปลี่ยน skin นะฮะ อ่า ไลโบสเฮ้ยเฮ้ย ติดติดอ่ามันจะมีอยู่ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อะไรอะลองเข้าไปใหม่นะฮะ เหมือนว่ามันจะ ต้องรอช่วงที่ว่างอะนี่ไงครับ เข้าไปเลยครับ อืม อ่า จะเป็นแบบแบบใหม่นะ ก็จะอีกหนึ่งนะอืมมาเกะกะกล้อง โอเค นี่นะคะโอ้โหจริงก็เป็นอย่างนี้แหละ ที่คุณเห็น ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ